กฟผ.แม่เมาะมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สำหรับใช้ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ 2 แหล่ง คือเขื่อนแม่จาง มีปริมาณกักเก็บปกติ 102.118 ล้านลูกบาศก์เมตร และเขื่อนแม่ขามมีปริมาณกักเก็บปกติ 35.843 ล้านลูกบาศก์เมตร แม้จะมีพายุในฤดูฝนที่ผ่านมา แต่ปริมาณน้ำยังคงอยู่ในภาวะภัยแล้ง จากข้อมูลล่าสุดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ปริมาณน้ำใน 2 เขื่อนใหญ่ของกฟผ.แม่เมาะ มีปริมาณคงเหลือน้อยกว่า 37% ซึ่งสามารถรองรับการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึงแค่ราวเดือนพฤษภาคม ปี 2564 เท่านั้น
สถานการณ์ภัยแล้งของกฟผ.แม่เมาะเนี่ยก็มีการติดตามสถานการณ์มาตลอดนะครับตั้งแต่ หมด ฤดูฝนก็คือปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับเราก็มีคณะทำงานบริหารจัดการน้ำโรงไฟฟ้าแม่เมาะ มาดูปริมาณน้ำที่ใช้ในโรงไฟฟ้าแล้วก็ใช้กับชุมชนแล้วก็เพื่อรักษาระบบนิเวศปัจจุบันเราอยู่ ระดับแผน จัดการภาวะวิกฤตระดับที่ 2 ก็คือปริมาณน้ำรวม 2 เขื่อน แม่จางและแม่ขามต่ำกว่า 42 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปัจจุบันอ่างเก็บน้ำ แม่จางนะครับเหลือน้ำ 27 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับอีกอ่างหนึ่งก็เหลือประมาณ 9 ล้านนะครับรวมก็ประมาณ 37 ล้านเองนะครับเพราะงั้นในส่วนตัวนี้กฟผ.ก็มีความ ตระหนักนะครับ
อย่างไรก็ตาม กฟผ.แม่เมาะได้วางแผนและพยายามหาทางออกที่ดีที่สุด เพื่อตรึงสถานการณ์ให้มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าและส่งให้กับชุมชน จนกว่าน้ำฝนจะตกลงมาเติมเต็มความแห้งแล้งในอ่างเก็บน้ำอีกครั้ง
ดำเนินการในส่วนต่างๆหลายอย่างนะครับเช่นการ ปรับแผนการหยุดเครื่องเพื่อบำรุงรักษานะครับลดการใช้น้ำในการฉีดล้างทำความสะอาดต่างๆของด กิจกรรมในการปลูกพืชที่ใช้น้ำมากนะครับในฤดูแล้งนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยน้อยจริงๆนะครับมีการบริหารจัดการซ่อมคลองส่งน้ำซึ่งคลองส่งน้ำเนี่ย ก่อสร้างตั้งแต่สมัยสร้างเขื่อนแล้วนะครับก็คือปี 2525 จนถึงปัจจุบันก็มีอายุ 38 ปีแล้วนะก็สภาพคลองซึ่ง บางส่วนก็มีน้ำรั่วนะครับแล้วก็มีการชำรุดทั้งบริเวณตัวคลองและก็ไหลคลองนะครับเพราะงั้นกฟผ.ก็ถือช่วงนี้เลยนะครับที่จะดำเนินการในการ ซ่อมคลองเพื่อให้เป็นการประหยัดน้ำแล้วก็ให้คลองเนี่ยมีความแข็งแรงไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขาดแคลนในส่วนน้ำอุปโภคบริโภคนะครับถ้าสมมุติว่าน้ำเนี่ย หมดจริงๆนะครับเราจำเป็นจะต้องหยุดเดินเครื่องโรงไฟฟ้าครับ เราจะคำนึงถึงพี่น้องประชาชนก่อนครับ
ล่าสุดกฟผ.แม่เมาะลงพื้นที่สำรวจจุดแตกหักรั่วไหลบริเวณคอนกรีตคลองส่งน้ำแม่จางที่ใช้ส่งน้ำจากอ่างแม่จางมายังบ่อพักน้ำสำหรับกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าแม่เมาะและมีอายุการใช้งานมากกว่า 38 ปีแล้วโดยจุดแตกร้าวตลอดคลองเป็นสาเหตุหนึ่งของการสูญเสียน้ำโดยไม่จำเป็น ซึ่งกฟผ.แม่เมาะจะดำเนินการซ่อมแซมเป็นระยะตั้งแต่เดือนธันวาคม 2563 ถึงเดือนมิถุนายน 2564 เพื่อไม่ให้การปิดซ่อมแซมกระทบต่อการใช้น้ำของชุมชนตลอดจนระบบการผลิตกระแสไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าแม่เมาะ ในวิกฤตภัยแล้งนี้กฟผ.แม่เมาะให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อระบบการผลิตกระแสไฟฟ้าและความต้องการใช้สำหรับอุปโภคบริโภคตลอดจนการเกษตรของชุมชนลุ่มน้ำจางในอำเภอแม่เมาะอำเภอแม่ทะและอำเภอเกาะคา เพื่อให้มีน้ำไว้ใช้ตลอดฤดูแล้งโดยมีการดำเนินงานสำคัญอาทิสูบน้ำจากเขื่อนแม่ขามเข้าเขื่อนห้วยคิงตอนล่างเพื่อสำรองไว้ใช้สำหรับการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอแม่เมาะ รวมไปถึงแผนการระบายน้ำลงสู่ลำน้ำจางเพื่อรักษาระบบนิเวศและเติมน้ำในฝายต่างๆในลุ่มน้ำจางให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรตลอดจนการจัดรถบรรทุกน้ำสำหรับเติมน้ำในระบบประปาหมู่บ้านหรือถังเก็บน้ำของชุมชนและเตรียมจุดให้บริการเติมน้ำสำหรับรถน้ำของหน่วยงานท้องถิ่นรอบๆกฟผ.แม่เมาะอีกด้วย